เล่นตุ๊กตาพวกนี้นี่สนุกจังเลย บ็อกซี่ ฟ็อกซี่โอ้ยน่ารักจังเลย ตุ๊กตาของแลงกี้บ็อก โอ้ยอยากเล่นตุ๊กตาแลงกี้บ็อกบ้างจังเลยบ็อกซี่กับฟ็อกซี่ พี่ยังเล่นไปหมดแล้วอ่ะน่าเบื่อชะมัดเลย <laughs> อ๋อ อืม อ๋อ เดี๋ยวนะฉันคิดไอเดียออกแล้ว ถ้าฉันไปแกล้งบอกแม่ว่าพี่นิชาไม่แบ่งของเล่นให้ สงสัยแม่ก็น่าจะไปดุพี่นิชาแล้วก็มาให้ทีก้าแน่นอนเลย นั้นไปบอกแม่กับพ่อดีกว่า <laughs> พ่อค่ะแม่คะ อะไรจ๊ะทีก้า พอดีว่าพี่นิชาไม่แบ่งตุ๊กตาให้หนูเลยค่ะตุ๊กตาบ็อกซี่กับฟ็อกซี่ของแลงกี้บ็อกอะค่ะ ที่หนูพวกหนูได้รับจากของฟรีอะค่ะ ทำยังไงดีอะคะอ๋อพี่เขาไม่แบ่งให้หนูเลยใช่ไหม ใช่ค่ะแม่ช่วยไปบอกพี่ให้หน่อยมาแบ่งให้หนู ได้สิจ้าลูกรัก นิชานะนิชา แย่งตุ๊กตาน้องไปไม่แบ่งให้น้องเล่นเลยเนาะ ใช่ ใช่ค่ะ โอเคไปลูก ไปบอกพี่นิชากัน นิชาลูก เอ๊ะอะไรเหรอคะ ลูกแบ่งตุ๊กตาให้น้องบ้างเล่นเองคนเดียวเลยนะ แบ่งให้บ้างไม่ใช่ไม่แบ่ง น้องเขาก็เป็นน้องหนูนะลูกแบ่งน้องเขาบ้าง เล่นเองหมดเนี่ยน้องเขาก็อยากเล่นใช่ไหมแบ่งให้น้องสักเล่นสองสามตัวตัวหนึ่ง เลยโอเคค่ะ แบ่งให้หมด แบ่งอีกตัวหนึ่งด้วยให้น้องเล่นบ้างหนูเล่นไปเยอะแล้ว ก็ได้ค่ะ ก็ได้ค่ะหนูเล่นแค่แป๊บเดียวเองเมื่อกี้น้องเพิ่งเล่นไปอ่ะ หนูโกหกว่าอยากจะเล่น ฮิฮิฮิ แผนสำเร็จ นี่เข้าใจไหมนิชาแบ่งให้น้องบ้างใจบุก ได้ค่ะหนูก็แบ่งอยู่แล้วนี่ วะ ลูกเราก็ห้ามทะเลาะกันอีกนะ เย่เย่เย่เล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 ่เฮ้เฮ้ ฮ่าฮ่าสนุกจังเลย อยากได้ตุ๊กตาบ้างจังเลย อยากเล่นยังไม่ทันเล่นเลยเล่นแป๊บเดียวเองอ่ะ เฮ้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  ทำไมพี่เขาหน้าเศร้าอย่างนั้นล่ะ หรือว่าพี่อยากเล่นตุ๊กตา โอ้ยไม่ชอบเลย แบ่งให้พี่ก็ได้ พี่นิชาคะอะไรหรอทีก็ถ้าอยากจะไปฟ้องพี่ ฟ้องเรื่องพี่กับไปฟ้อง แม่ไปสิ พี่นิชาคะ อะไร เอาไหมคะหนูให้พี่เล่นนะ ให้เล่นเหรอ น้องเล่นไปเถอะไม่เอาอ่ะ พี่คะไปเล่นสิคะหนูจะเล่นตัวนี้หรือพี่อยากจะเล่นตัวนี้ด้วย ไม่เป็นไรเล่นตัวนั้นไปเถอะตัวสีม่วงชมพูด้วยเอาไป อือฮึโอเคค่ะ <laughs> ก็สนุกจังเลยนะตัวนี้นิ่มมากชื่ออะไรนะฟ็อกซี่ใช่ปะ ไม่ใช่ค่ะชื่อบ็อกซี่ตัวนี้ชื่อฟ็อกซี่ค่ะเขาเป็นหมาจิ้งจอก ตัวนั้นเป็นกล่อง <laughs> ใช่จ้ะ <laughs> สลัดตัวบ้าง <laughs> โอ้ตัวนี้น่ารักมากเลยค่ะเป็นกล่องตัวสีขาวขาแต่นั้นสีม่วงแต่หนูชอบนะมันสีสีม่วง พี่ชอบตัวเนี้ยตัวนี้มันเล็กดีพกพาไปง่ายๆจริงๆหนูชอบสองตัวเลยนะคะแต่หนูให้พี่ตัวนั้นก็ได้ถ้ามากที่สุดนะก็ชอบตัวนี้แหละ อือฮึ <laughs> นี่ลูกเอ้ยนี่แม่ไปดูลูกๆซิว่าทะเลาะกันอีกเปล่า แต่เราไม่ได้ยินเสียงกันนะไปดูเถอะ นี่ลูกๆอะไรคะพ่อแม่ เอาเล่นกันสนุกสนานเลยนะลูก <laughs> นี่ทีก้าเก่งมากเลยที่แบ่งพี่แล้วพี่ก็แบ่งน้องบ้าง น่ารัก <laughs> แต่แม่รู้อย่างหนึ่งนะว่าตอนนี้มันหมดเวลาแล้วนะบ๊ายบายได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวแม่ไปกินน้ำกินข้าวอ่ะ กินขนมนั่นแหละอร่อยสุด บ๊ายบายค่ะตอนนี้มันหมดเวลาแล้วนั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ กดกดอะไรกดแชร์ และ กด subscribe และและซุปเปอร์และ กดกระดิ่งค่ะ บ๊ายบาย <laughs> สนุกมากเลยบ็อกซี่ใช่ไหมใช่ สนุกมากเลยทีก้าใช่ฟ็อกซี่บ๊ายบาย